ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแก้วกล้าตะลุยดิเกเจนวันนี้แก้วมากับสูตรมังกร <laughs> แก้วมังกรอีกแล้วเหรอแต่แก้วได้มีการปรับน้ำยาเพื่อที่จะเอาไปเล่นให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เราจะใช้มังกรนะครับเอาไป16ตัวการเล่นนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นฐานตัวอื่นได้นะครับจะเปลี่ยนเป็นมังกรนักขี่มังกรนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นมังกรไฟฟ้านะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นซูเปอร์มังกรได้หมดเลยนะครับแต่แก้วเนี่ยชอบเล่นมังกรล้วนมากกว่านะครับแก้วมองว่ามันง่ายแล้วก็อึดกว่านั่นเองแล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับเราจะใช้น้ำยาโคลนครับผลิตไปเอง2ขวดขอ1ขวดครับรวมเป็น3ขวดครับก็เลยทำให้เราจะไปโคลนเยตินั่นเองแล้วก็แก้วมีอาคมเรียกกลับมาด้วยนะครับเป็นที่เห็นเลยเดี๋ยวเราจะไปด้วยกับควีนกันนะครับไปดูกันว่าจะมีช็อตสวยๆที่ผู้ชมสามารถที่จะรับชมได้หรือไม่แล้วก็ทางแคนนะครับเราจะขอเป็นเยติ3ตัวนะครับจะไม่ขอธนูไปนะครับเราจะใช้เยติ3ตัวเพียวๆเลยนะครับแล้วก็เครื่องจักรที่ใช้นะครับใช้แค่เรือเหาะนะครับเรามาดูผู้กล้ากันนะครับว่าไปกับสัตว์เลี้ยงและอุปกรณ์อะไรบ้างทางฝั่งของเจ้าชายลูกกระจอกนะครับไปกับฟีนิกซ์นะครับตอนแรกแก้วจะใช้ แมงกะพรุนกดกิ้วนะครับแต่แก้วมองว่าแก้วต้องการให้เจ้าชายนะครับมีฟีนิกซ์กู้ชีพมาแล้วก็โจมตีต่อได้นะครับเพื่อจังหวะสำคัญเราอาจจะได้อาวุธหรือสิ่งก่อสร้างบางอย่างถือว่าดีเลยนะครับอันนี้คุณผู้ชมปรับได้นะจะใช้แมงกะพรุนกดกิ้วก็ได้เลยแล้วอุปกรณ์ก็เป็นอุปกรณ์เดิมๆเนาะแล้วก็ควีนครับก็จะเป็น ยูนิคอร์นครับแล้วก็ลูกธนูยักษ์กับหุ่นเชิดพยายานครับเราจะเอาควีนไปยิงป้อมพุหรือไม่ก็เครื่องกวาดอากาศครับแล้วก็ใช้อาคมเรียกกลับมานะครับไปลงอีกฝั่งหนึ่งทำให้เราตัดทางให้มังกรได้ดีเลยและปูนะครับแก้วไปกับนกฮูกอัศนีนะครับแล้วก็ใช้คัมภีร์มตะแล้วก็อัญมณีคุ้มข้างนะครับบางท่านอาจจะใช้คัมภีร์เยียวยานะครับแต่แก้วมองว่าคัมภีร์เยียวยาไม่ต้องเนาะเราใช้อัญมณีคุ้มข้างนะครับเพราะเราไม่มียาบ้านะครับก็เลยจะใช้แบบนี้เลย แล้วก็ทางฝั่งของเจนนะครับไปกับจิ้งจอกโล่สแสวงและหอกติดจรวดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตานี้แก้วจะตี3ดาวได้ทุกตาหรือไม่บลึกเลเจนตอนนี้แก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,531 ถ้วยครับเราไปลุยกันเลย ก็จะไปแล้วนะครับเจอบ้านหลังแรกนะครับเป็นบ้านที่แสบตามากๆเลยนะครับ เราจะเข้าไปนะครับโดยเครื่องกวาดอากาศนะครับเป่ามาด้านล่าง และด้านบนนะครับทำให้เราเข้าไปค่อนข้างยากเลย แก้วมองว่าเราจะเข้าไปนะครับเราจะ ทำการโจมตีครับซึ่งแก้วมองว่า แก้วคิดว่าแก้วจะโจมตีเครื่องกวาดอากาศนะครับไม่แน่ใจว่า จะโจมตีได้ไหม ก็จะปล่อยควีนครับลงไป ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแก้วปล่อยลงไปก่อน ยิงไปนะครับได้ไหมได้เครื่องกวาดอากาศมา1ป้อมนะครับจากนั้นเราจะให้ควีนโจมตีก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแล้วก็เราจะใช้อาคมเรียกกลับนะครับเรียกกับควีนเลย และจากนั้นนะครับเราจะเข้าไป แก้วจะเข้าด้านซ้ายนะครับแก้วก็จะปล่อยควีนนะครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็เราจะเข้ากันนะครับแก้วใช้ มังกรนะครับลงไปเป็นหน้ากระดานเลย แล้วก็ใช้ปูใช้เจ้าชายนะครับลงไป เรามียาบ้าอยู่ในขวดนะครับที่ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับแก้วมองว่าเราแช่ไปที่เสาโมนะเลยนะครับแล้วก็ใช้เรือเหาะลงไปนะครับปล่อย เราใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับเดี๋ยวเราใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับแก้วปล่อย ยาโคนครับลงไปด้านบนครับแบบนี้เลย เพื่อที่จะโคนเยติเนาะแล้วเราใช้ท่าไม้ตายของเจ้าชายนะครับ ปล่อยยาบ้าลงไปตรงกลาง เราปล่อยเจนครับลงไปด้านขวาใช้ท่าไม้ตายนะครับเพื่อที่จะโจมตีสารวา เจจะเข้าไปนะครับโจมตีสารวาและมังกรจะเข้าไปนะครับด้านบนมีควีนไปที่ป้อมพูนะครับถือว่าดีเลยแต่ควีนถูกยิงมานะครับก็เลยตายลงไป มังกรจะขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็จะโจมตีเจ้าชายนะครับมีฟินิกซ์กู้ชีพไปต่อได้นิดนึงเนาะก็จะไปที่ปืนใหญ่เด้งดึงนะครับส่วนเจจะขึ้นไปนะครับมีจิ้งจอกไปด้วยกันไปได้ไกลเจขึ้นไปนะครับแล้วก็จะล่องหนนะครับก็จะโจมตีกับควีนได้ ควีนตายลงไปนะครับแก้วก็เห็นแววว่าจะได้3ดาวแล้วนะครับนี่ สุดเด็ดสุดโหดนะครับที่แก้วคิดขึ้นมานะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมรับชมต่อไปเนาะไปดูกันว่าวันนี้แก้วจะเก็บ3ดาวทั้ง8ตาได้หรือไม่นะครับวันนี้แก้วจะ perform ได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวเรานะครับไปดูกัน ก็ได้มา3ดาวนะครับได้มา40ถ้วยบลิกเลเจน มาชมตาที่3กันต่อนะครับก็ แก้วจะต้องเล่นให้ดีขึ้นนะครับโดยเครื่องกวดอากาศอยู่ตรงไหน เครื่องกวดอากาศครับปอกไปด้านล่าง2ป้อมเลยนะครับเราเข้าด้านบนไปก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าตอนท้ายจะหนักมากๆเลย ฉะนั้นแก้วมองว่าเราจะเข้าไปนะครับก็ เอาเป็นว่าแก้วเข้าบริเวณ ด้านขวาลงไปนะครับตรงนี้ ยิงป้อมผู้2ป้อมเนาะ เดี๋ยวแก้วจะเข้าไปนะครับโดย แก้วไปควีนไปตรงนี้นะครับเล็งแล้วนะครับไม่รู้ว่าแม่นไหม ยิงไปโอ้ไม่โดนเลย งามไส้แก้วแล้วนะครับอย่างนี้จะทำอย่างไรดี เราลงไปนะครับแล้วก็จะ รอควีนเดินไปก่อนนะครับเราใช้อาคมเรียกกลับเลย แล้วก็ ไปด้านบนนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับเราจะเข้ากัน ก็เราเข้าด้วยมังกรนะครับแก้วปล่อยมังกรลงไป แล้วก็ใช้ปูเจ้าชายเรือเหาะนะครับแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะตอนต้นเลยนะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาโคลงไปนะครับเราปล่อย น้ำยาโคลงไปด้านในนะครับปล่อยยาบ้าลงไปให้เยติด้วย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับบ้านพังลงไป เราใช้เจ้าชายลงไปได้นะครับแก้วใช้เลย แล้วก็เจนะครับเราจะปล่อย ลงไปบริเวณด้านล่างครับแบบนี้แก้วใช้ทำให้ตายเลยนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่เสาโมนะเลย โอเค เจจะเข้าไปนะครับมังกรจะลงมา ด้านบนยังมีมังกรหลายตัวนะครับแก้วซูมออกเพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมกว้างๆ แล้วก็เราจะเข้าไปกันนะครับดูเหมือนว่าเจจะไปเจอกับคิงแต่เจมีจิ้งจอกครับที่จะล่องหน แล้วก็โจมตีคิงได้นะครับจากนั้นมังกรจะลงมานะครับเจ้าชาย ยังอยู่นะโอเคเจตายลงไปนะครับเราจะเข้าไปที่โซนกลางกันนะครับเจ้าชายมี ฟีนิกซ์นะที่จะกู้ชีพมานะครับสามารถที่จะไปต่อได้นะครับแล้วก็จะโจมตีเสาโมนานั่นเอง โอเคถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ไปต่อที่ด้านบนนะครับจากนั้นมังกรจะลงไปนะครับแก้ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าจะได้3ดาวหรือไม่นะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับนี่คือความโหดของสูตรนี้นะครับที่แก้วนำมาฝากกันนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้แก้วจะใช้ลูกธนูยักษ์พลาดไปนะครับไม่โดนป้อมพุแต่ก็สามารถที่จะรอดมาได้แล้วก็คว้า3ดาว40ถ้วยได้อย่างงามๆ โอ้สนุกนะเริ่มสนุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะเก็บ3ดาวได้กี่ตาเนาะ มาชมไม้ที่4กันต่อนะครับก็เจอบ้างนี้นะครับจะเตียงไร เราจะเข้าไปนะครับเครื่องกวาดอากาศเป่าไปด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านล่างอาวุธไม่หนักมากนะครับที่หนักคือด้านบนนะครับแก้วเห็นว่า มีทางฝั่งของ เสาโมนานะครับเราจะเข้าไปที่สมณกรก็น่าจะดีนะฉะนั้นเราจะยิงไปที่ป้อมภูกันครับว่าจะเข้าได้ไหน ซึ่งเราจะยิงด้านขวากันนะครับโดย ยิงไปที่ป้อมธนูครับปล่อยควีนลงไปนะครับยิงลูกไปเลยนะครับแบบนี้ แล้วเราก็จะเข้าไปนะครับเราจะใช้อาคมเรียกกลับควีน แก้วก็เรียกกลับเลยนะครับแบบนี้แล้วไปด้านบนนะครับทำการปล่อยควีนลงไป แล้วก็เราจะเข้ากันนะครับเราจะเข้าบริเวณด้านบนใช้มังกรลงไปนะครับเป็นระยะสั้นๆและใช้เจ้าชายปูเรือเหาะลงไปนะครับเราใช้ทำให้ตายคัมภีร์มตะเลย แล้วเรือเหาะจะเข้าไปนะครับเราใช้น้ำยาโคนลงไปที่ปืนใหญ่เด้งดึงบ้านแล้วก็ หอคอยแก้มธนูเลยนะครับแบบนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่างกันครับเราใช้ เจ้าชายได้นะครับแก้วปล่อยลงไป แล้วก็แช่ไปที่เครื่องกวาดอากาศกับเสาลาวาเลยนะครับ เราใช้น้ำยาบ้านครับลงไปได้ แก้วปล่อยลงไปนะครับก็จะหาทำเลอยู่นะครับว่าจะปล่อยลงไปตรงไหนแก้วปล่อยไปด้านขวานะครับแล้วก็ปล่อยเจ๊ แก้วไล่มาจากด้านขวานะครับลงไปด้านล่าง แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าชายอยู่ด้านซ้ายนะครับแก้วซุ่มออก แล้วก็มังกรครับยังไปต่อดูทรงแล้วก็ไปได้สวยเลยนะครับเจ๊สามารถใช้ทำให้ตายได้นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ทำให้ตายเลย ก็จะปาหอกที่จรวดไปนะครับแล้วก็จะโจมตีโซนนี้ได้เป็นไงบ้างสุดนี้แก้วคิดมานะครับก็สนุกเลยนะครับแล้วก็คว้า3ดาวรัวๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราตีไปทั้ง8ตานะครับจะได้3ดาวกี่ตา และแก้วจะได้ถ้วยกี่ถ้วยบุลิกเลเจน ก็เลยด้านขวานะครับเป็นสิ่งก่อสร้างแต่ว่าสุดนี้นะครับมันค่อนข้างไวไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่ทันเวลานะครับยังไงก็ทันเวลาอยู่แล้วนั่นเอง แก้วไม่แน่ใจนะครับว่าอ๋อมันเหลือเป็นที่เก็บทองคำด้านขวานะครับก็จะพังลงไปและเราก็ได้3ดาว มาชมตาที่6กันต่อนะครับโดยแก้วเจอบ้านนี้นะครับก็ แก้วเริ่มคิดว่าเราเข้าบ้านตอนท้ายอาจจะดีกว่านะ ฉะนั้นแก้วคิดว่าเราจะยิงลูกธนูนะครับไปที่เครื่องกวาดอากาศนะครับโดยเครื่องกวาดอากาศอยู่2ป้อมตรงนี้นะครับเราจะเข้าไป แก้วจะต้องปล่อยควีนครับลงไป บริเวณนี้นะไม่แน่ใจว่าจะโดนไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับแก้วปล่อยควีนลงไป แล้วก็จะยิงลูกธนูไปนะครับโอเคดูทั้ง2ป้อมเลยนะครับแก้วขอเอาป้อมพุก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้เราไหมแก้วเข้าไปนะครับก็จะโจมตีป้อมพูนะครับเรียกควีนกลับมา แล้วก็แก้เข้าด้านขวานะครับโดยใช้ควีนลงไป แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะเข้ากันแก้วใช้มังกรลงไปด้านซ้าย ด้านขวา ตรงกลางครับแล้วก็ปล่อย ปูเจ้าชาย แก้วยังไม่ใช้เรือเหาะนะครับแต่แก้วใช้ยาบ้าลงไปก่อนเลย แล้วก็ใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับจากนั้น เราใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับแก้วปล่อยคัมภีร์มตะเลย เรือเหาะจะเข้าไปนะครับเราจะใช้ น้ำยาโคลนครับลงไปที่ เดี๋ยวแก้วดูก่อนนะครับไปที่ เตาแล้วก็เสาโมนะนะครับไม่รู้ว่าถึงไหม โอเคเราจะเข้าไปกันครับก็จะ คนมานะครับแล้วก็ ใช้เจ้าชายลงไปได้ แล้วก็จะทำการแช่นะครับลงไปที่ เสาลาวาด้านบนครับรวมถึงควีน แก้วปล่อยเจ๊ไปด้านบนครับเพราะด้านบนไม่ค่อยมีใครโจมตีนะครับด้านล่างเนี่ยมังกรเหลือเยอะนะครับก็สบายใจเลยนะครับทำให้เราไปด้านบนค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเลย แล้วก็จะลงไปด้านล่างครับโอเค ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเราไปต่อได้แล้วก็เหลือทหารเยอะเลยนะครับตอนนี้แก้วเริ่มนึกออกแล้วนะครับว่าจะเข้ายังไง เราเข้าที่บ้านตอนทานครับแล้วก็พังเครื่องกวาดอากาศก่อนครับน่าจะดีได้สเต็ปแบบนี้นะครับน่าจะได้3ดาวได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าที่แก้วผ่านมานะครับแก้วมักจะได้2ดาว 80-90% ครับแล้วก็เหลือสิ่งก่อสร้างตอนท้าย อาจจะส่งผลเสียนั่นเองนี่ก็เป็นวิธีที่3ดาวที่แก้วนำมาฝากกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย มาชมตาที่7กันต่อนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะลองทดสอบแบบตาที่แล้วก็คือเราจะโจมตีเครื่องกวาดอากาศกันนะครับเพื่อที่จะ เข้าด้านล่างครับแล้วก็เข้าไป แล้วก็เราดูฝั่งที่จะเข้าเลยนะครับแก้วคิดว่า ฝั่งด้านขวาด้านซ้ายนะครับน่าจะไม่ต่างกันมาก แต่แก้วไม่แน่ใจนะครับว่าแก้วจะต้องเล็งตรงไหนเพื่อที่จะให้โดนเครื่องกวาดอากาศนะครับแก้วคิดว่า ประมาณด้านขวาตรงนี้นะครับแก้วปล่อยควีลงไป ยิงไปนะครับโอเค โดนหมดเลยนะครับถือว่าเยี่ยมเลย แก้วว่าเราไม่รอช้านะครับเพราะว่าอาคมร่องหนมันจะทำงานครับเราปล่อยควีนลงไปด้านล่างครับแก้วใช้มังกรลงไปนะครับ สัก2ตัวนะครับแล้วปล่อยลงไปตรงกลาง เราปล่อยปูเจ้าชายนะครับ แก้วว่าเราใช้เอลบ้าลงไปได้นะครับแต่เราจะใช้เรือเหาะลงไปก่อนครับเราก็ใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแก้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาโคลนลงไปนะครับเราปล่อย น้ำยาโคลนลงไปที่บ้านนะครับแบบนี้เลย บ้านก็จะ พังลงไปนั่นเองเราแช่ไปนะครับที่เสาละวาใช้ทำให้ตายเจ้าชายนะครับเพื่อที่จะทำให้มัน โจมตีช้าลงนั่นเอง และเจนะครับแก้วมองว่าเราปล่อยเจไปด้านบนนะครับที่หอคอยแก้มธนูครับแล้วก็เต่าไฟ น่าจะดีนะครับเพราะว่าเต่าไฟมันหันหน้ามาด้านขวานะครับเราต้องการที่จะเข้าด้านหลังของมันนั่นเอง แล้วก็เจ้าชายเข้าไปนะครับทางแคนเป็นโกแข็งและบอลลูนครับเราไปต่อครับมังกรด้านล่างเหลือ1ตัวนะครับไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมนะครับเจ้าชาย จะฟื้นคืนชีพมานะครับและจะไปต่อ แล้วก็เจนครับโจมตีกับคิง เจอย่าเพิ่งเผยตัวมานะ โอเคเจ้าชายตายลงไปนะครับแล้วก็เราเหลือด้านบนครับจะเข้าไปที่เจ้าชายกันเจ้าชายโจมตีไปที่มังกรครับแต่ควีนยังคงเหลืออยู่นะครับเจ๊แอบเนียนครับแอบเนียนเจ๊ลองหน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 โอ้โหตายก่อนเลย เฮ้อเสียดายเลยนะครับแต่ว่าเรายังมีควีนอยู่นะครับที่เป็นความหวังของหมู่บ้านครับแล้วก็มังกร2ตัวน่าจะไม่มีปัญหานะครับถ้าไม่มีบอกแล้วนะครับว่าถ้าไม่มีลูกโป่งสีดำนะครับก็มีจนได้เลยนะครับแล้วก็เหลือเป็นเครื่องยิงหินอันสุดท้ายนะครับมันยิงไม่โดนมังกรหรือเปล่า ใช่นะครับโอ้มันยิงได้ด้วยนะแต่เราก็ได้3ดาวนะครับแบบนี้นี่ work นะส่วนนี้นะครับคือการเข้าที่ได้ไกลจากบ้าน มาชมตาที่8ตาสุดท้ายของวันนี้กันดีกว่านะครับบ้านอยู่ด้านบนครับแก้วจะลองเข้าด้านไกลจากบ้านครับโดยเราจะยิงไปนะครับเราจะได้ป้อมพุ2ป้อมนะครับด้านบน ได้เครื่องกวาดอากาศ2ป้อมนะครับก็ เราหาทำเลที่จะยิงไปก่อนครับแก้วคิดว่าเราใช้ queen ลงไปนะครับปล่อย queen ลงไปตรงนี้แหละแล้ว queen จะเข้าไปนะครับหวังว่าจะไม่พลาดนะ แล้วก็ยิงไปนะครับโอเคได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยแก้วว่างานนี้นะครับเราได้3ดาวแน่นอนแก้วเองจะแอคไปไหนโอเคเราตัดทางด้านนี้แล้วนะครับฉะนั้นเราลงไปด้านล่างนะครับก็ ตอนแรกก็จะไปด้านขวานะครับแต่มันว่าจะไกลไกลไปเนาะ แล้วแก้วใช้ควีนลงไปนะครับตื่นเต้น แล้วก็เราจะเข้ากันนะครับแก้วใช้มังกรลงไป2ตัว แก้วใช้มังกรลงไปนะครับปล่อยปู โอเคเราเข้าไปนะครับเราใช้เรือเหาะรบลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะปล่อยเรือเหาะรบเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตานะครับแก้วแช่ไปที่เตาไฟก่อนเลย แล้วก็เรือเหาะเข้าไปนะครับเราจะใช้น้ำยาโคลนครับลงไป แก้วปล่อยโคลนครับลงไปด้านขวาแก้วลืมปล่อยเจ้าชายลงไปนะครับปล่อยลงไปเลย แล้วก็ เราจะมีเยติโจมตีบ้านอยู่นั่นเองบ้านพังลงไปนะครับเราใช้ยาบ้าใช้ท่าไม่ตายเจ้าชายนะครับแล้วก็จะใช้เจ๊ลงไปนะครับซึ่งแก้วมองว่าเจ๊ลงไปด้านล่างนะครับน่าจะดี เจ๊จะเข้าไปนะครับก็จะไปโจมตีกับเสาโมนานั่นเองด้านบนครับยังมีทางฝั่งของเจ้าชายอยู่นะครับไปด้านบน แล้วก็เจ๊นะครับจะเข้าไป เจ๊เจอกระปูนะครับอาจจะไม่สู้ดี โอเคเจ้าชายมาช่วยนะครับแล้วก็จะชุลมุนวุ่นวายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใช้ท่าไม้ตายของเจนะครับเข้าไป ก็แก้วรอก่อนครับแก้วยังไปต่อได้นะครับก็ยังไม่ใช้ท่าไม้ตายนะครับเพราะว่าแก้วเก็บไว้ก่อนควีนตายลงไปนะครับฉะนั้น เราจะ ใช้ท่าไม้ตายเจเลยนะครับเพื่อที่จะไปต่อ แล้วก็จะไปด้านบนครับเหลือเป็นเอ็กโบนะครับแล้วก็หอคอยแก๊งธนูนะครับที่อยู่ด้านบนเจ๊จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะปาหอกที่จรวดออกไป และเราได้3ดาวนะครับแก้วได้สูตรตีบ้าน17ที่ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้แก้วตีไป8ตาแก้วทำ3ดาวได้กี่ตานะครับแล้วก็ได้ไปกี่ถ้วยเนาะแก้วบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมท่านใดที่จะเอาไปเล่นยินดีเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จะทันไว้ให้นะครับยังไงเอาไปใช้นะครับถ้ามันมีอะไรที่ ยังไม่ลงตัวนะครับสามารถที่จะ ปรับทหารได้เลยนะครับแก้วยินดีเลยนะแล้วก็ถ้าได้สูตรที่ลงตัวแล้วนะครับก็อย่าลืมเอามาแบ่งปันกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะลองเอาไปใช้กันครับแล้วก็คว้า3ดาวบุลิกเดเจนเราจะได้ติดอันดับกันนั่นเอง ก็3ดาวนะครับได้มา40ถ้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกัน วันนี้แก้วก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชม ว่าแก้วตีไปทั้งหมด8ตานะครับแก้วได้มา300ถ้วยนะครับได้มา300ถ้วยพอดีเลยนะครับแล้วก็ได้3ดาวมา7ตานะครับ เอ้ย6ตานะครับมี2ตานะครับที่ได้29ถ้วยกับ31ถ้วยนะครับได้ 90% กับ 97% ครับก็น่าเสียดายนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บ320ถ้วยเต็มได้ครับแต่แก้วบอกเลยนะครับว่าโอเคเลยถ้าเทียบกับสูตรอื่นๆครับอย่างที่แก้วลองไปนะครับแก้วลองซูเปอร์แม่มดครับก็ไม่ work ครับมันเล่นยากครับแก้วว่ามังกรเนี่ยคือทางที่ใช่ของเรานะครับเราได้300ถ้วยชมว่าเยอะไหมตอนนี้แก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,831 ถ้วยครับเราลองไปดูซิว่าตอนนี้แก้วอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของไทย ตอนนี้ก็บ่าย2ครับอันดับที่1มีอยู่ 5,900 นะครับตอนนี้แก้วอยู่อันดับที่7ของไทยนะครับก็เป็นอันดับ7ในไทยนะครับแต่ว่าแก้วต้องบอกก่อนครับว่าแก้วตีก่อนคนอื่นครับทำให้ถ้วยของแก้วมันขยับขึ้นมาสูงครับแต่ว่าถ้าช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับหรือว่าพรุ่งนี้มีเพื่อนๆท่านอื่นครับมาตีแก้วก็น่าจะตกลงไปนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้แก้วตั้งใจที่จะดัน Legend ครับแต่ปัญหาของแก้วคือแก้วอยากจะทำหลายๆสูตรให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับทำให้แก้วต้องเปลี่ยนสูตรเรื่อยๆนะครับทำให้แก้วอยากจะใช้มังกรแบบนี้ใช่ไหมแต่บางทีแก้วต้องไปเล่นสูตรอื่นนะครับสูตรพื้นดินนักขว้างหอกอะไรพวกนี้นะครับทำให้มันไม่ค่อยแน่นอนครับทำให้แก้วจะดันถ้วยยากนั่นเองแต่แก้วจะทำให้เต็มที่เลยนะครับยังไงก็ร่วมติดตามกันต่อไปนะครับว่าแก้วจะจบที่เท่าไหร่นะครับของซีซั่นเดือนสุดท้ายของเดือนธันวาคมวันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับกับสูตรมังกรที่แก้วคิดค้นขึ้นมานะครับเป็นสูตรที่ทำสามดาวได้ดีนะครับยังไงเอาไปใช้แล้วตีไม่ดีก็สามารถที่จะกลับมาคอมเมนต์บอกได้นะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ